มวยไทยเดินหน้าเต็มกำลังกระหึ่มสกอตแลนด์ครับตามเป้าเลย ไม่น้อยหน้าบราซิลและอังกฤษ มวยไทยมาสเตอร์คลาสเป้าหมายดึงต่างชาติเรียนมวยไทย และกลับมาเที่ยวประเทศไทย ติดตามรายละเอียดในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า TNS ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องจ่า TNS เช่นเคย ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราวนะครับ เดี๋ยวเราไปชมโฆษณา YouTube Premium ที่น่าสนใจกันสักครู่ ใครกำลังประสบกับปัญหา YouTube Premium ที่มีราคาแพง แอดมินขอเสนอนี่เลย YouTube Premium เริ่มต้นเพียง 19 บาท 1 เดือนราคาเพียง 69 บาท ต่ออายุเมลเดิมได้ มีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ และโปรโมชั่นมากมาย หรือ YouTube Premium รายปีเพียง 199 บาท ยังไม่พอยังมีแอปสตรีมมิ่งอื่นๆ อีกมากมาย เช่น Netflix Disney Plus iQIYI Max 4K ทุกแอปสตรีมมิ่งราคาถูก สนใจสมัคร แอดไลน์ที่ Duck PM หรือสแกน QR Code หน้าจอ หรือกดที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลย มวยไทยเป็นศิลปะการต่อสู้ที่เรียกได้ว่าสามารถช่วยชาติได้เลยครับ อนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์เร่งทำงาน เดินหน้าดึงชาวต่างชาติมาเรียนมวยไทย มั่นใจช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วง low season เหตุเรียนตลอดเวลาไม่ต้องกลัวฝนแดดออก ทางด้านของแสนชัยนะครับก็สุดฮอตเลย แฟนๆชาวสกอตเนี่ยแห่เรียนเต็มคลาส เจ้าตัวสุดปลื้มเลยครับ วอนให้ภาครัฐเดินหน้าผลักดันมวยไทยในต่างประเทศต่อไป มั่นใจว่าโกยรายได้เข้าประเทศมหาศาลแน่นอน สำหรับพิธีเปิดกิจกรรมมวยไทยมาสเตอร์คลาส 2025 ที่เมืองกลาสโกว์ประเทศสกอตแลนด์นะครับ เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ก็ได้มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านนะครับ หลายหน่วยงานเลยได้เข้าร่วมในงานนี้ด้วย กิจกรรมในครั้งนี้นะครับมีนักมวยไทยชื่อดังครับ 3 คน นั่นคือแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับ ยอดแสนไกลเฟเทค และนิโค คาริโล ยอดนักชกขวัญใจเจ้าถิ่น มาเปิดคลาสสอนมวยไทยให้กับชาวสกอตแลนด์และใกล้เคียง ที่ลงทะเบียนกันเข้ามาเรียนนะครับ โดยสอนทั้งพื้นฐาน การชกมวยของไทยที่ถูกต้องนะครับ การออกอาวุธและเทคนิคต่างๆ ในแบบแต่ละคน บรรยากาศก็เป็นไปอย่างสนุกสนานนะครับ แล้วก็ได้รับความสนใจจากชาวเมืองวิสกี้ที่มาร่วมคลาสมวยไทยเนี่ยเป็นจำนวนมากกว่า 300 คน ซึ่งสไตล์การไปเปิดโครงการนะครับสำหรับกิจกรรมเนี่ยก็คล้ายๆกับที่ผ่านมา คนก็แห่เรียนถล่มทลายไม่ต่างจากที่บราซิลและอังกฤษเลยนะครับ นอกจากนี้ครับยังมีการมอบป้ายเช่นเดียวกันนะครับ คือป้าย Standard มวยไทยจิม 2025 ให้กับค่ายมวยไทยในสกอตแลนด์นะครับ ที่ผ่านมาตรฐานสำหรับสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยจำนวน 10 แห่งเช่นเดียวกัน และมีกิจกรรมประชาสัมพันธ์อำนวยความสะดวก และก็ให้คำแนะนำเพื่อการเดินทางขอวีซ่าเพื่อเรียนมวยไทยนะครับ 180 วัน โดยกิจกรรมในครั้งนี้ก็เป็นช่องทางในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับชาวสกอต ได้ลงทะเบียนเดินทางมาเรียนมวยไทยที่ประเทศไทยนะครับ หรือค่ายมวยมาตรฐานที่ได้รับการรับรองในประเทศสกอตแลนด์ หรือใครอยากจะมาเรียนค่ายมวยที่เป็น original ก็สามารถเดินทางมาเรียนที่ประเทศไทยได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ การเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็เชื่อมต่ออุตสาหกรรมต่างๆ ทั้งในระดับท้องถิ่นแล้วก็ระดับประเทศต่อไปด้วย ทางด้านของนายชลิตรัตน์นะครับ ก็ได้เปิดเผยว่า คณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านกีฬา ซึ่งชูมวยไทยเป็นเรือธงนะครับ วันนี้เนี่ยมาจัดมาสเตอร์คลาสที่สกอตแลนด์ เป็นประเทศที่ 4 นะครับ ต่อจากฮ่องกง บราซิล และอังกฤษที่แอดมินได้นำเสนอไปนะครับ ซึ่งก็มีชาวสกอตแลนด์เนี่ยรักมวยไทยมาร่วมประมาณ 300 เศษนะครับ ทั้งที่เราจับจองแค่ 300 แต่ก็มี walk in เข้ามาอีก 10 กว่าคน ซึ่งถือว่าแฮปปี้มาก มีนักมวยเนี่ยมาสอน ทั้งยอดแสนไกล แสนชัย และนิโค ที่เป็นคนสกอตนะครับ เป็นแชมป์ ONE Championship นะครับทำให้มีสีสัน นิโคก็บอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่มาสอนด้วย คล้ายกับนาบิลอานานะครับที่สอนที่อังกฤษ ก็ถือว่าตื่นเต้นกันหน่อย ที่แอดมินเคยนำเสนอไปที่อังกฤษนะครับ ก็นักมวยนาบิลอานานะครับ เป็นชาวอังกฤษเองที่ชื่นชอบมวยไทย แล้วก็เป็นแชมป์มวยไทยด้วยนะครับ รวมไปถึงนิโคนะครับที่เป็นชาวสกอตแลนด์เจ้าถิ่นนะครับ เป็นแชมป์ ONE Championship ก็ได้มามีส่วนร่วมเป็นครูมวยในครั้งนี้ด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าการที่เราเอาประเทศเขาเนี่ยนักกีฬาประเทศเขานักกีฬามวยไทยของเจ้าถิ่นเนี่ยมาด้วยนะครับ มาร่วมด้วยมันยิ่งจะสามารถเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างมวยไทยที่เป็นคนไทยมากับคนสกอตแลนด์กับคนท้องถิ่นเองนะครับ เข้ากันได้อย่างดีและลงตัวได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าประเทศที่เราไปเนี่ยก็มีนักกีฬามวยไทยระดับโลกเด่นๆกันทั้งนั้นเลยทำให้เขาเนี่ยมองว่าเป็นไอดอลด้วยนะครับ ชื่นชอบมวยไทยเรามากยิ่งขึ้นไปอีก และยังกล่าวต่ออีกนะครับว่าเชื่อว่าเนี่ยเราเนี่ยมาถูกทางในการทำกีฬาเชิงสอนวัฒนธรรมให้กับเขาได้รู้จักวัฒนธรรมไทย มาที่นี่เนี่ยทุกคนจะไหว้เจอหน้ากันเขาไม่จับมือนะครับ แต่ก็จะแทนกันด้วยการไหว้แบบคนไทย เห็นแล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจ และก็เชื่อว่ากีฬาเนี่ยจะช่วยเรื่องของการท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี ที่ตอนนี้เนี่ยเป็น low season ในประเทศของเรา เชื่อว่ามวยไทยนี่แหละครับที่จะสามารถส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยได้ เพราะมวยไทยฝนตกแดดออกยังไงก็เรียนอยู่ในยิม วันนี้ได้โฆษณาให้กับทุกคนที่จะมาไทยเนี่ยมาฝึกมาทานอาหารไทย เหมือนวันนี้ที่มาเรียนก็มีอาหารไทยให้เขากินถึง2มื้อนะครับ แต่ถ้าไปไทยก็จะได้ทานอาหารต้นตำรับของเมืองไทยมากมายด้วย ถ้าหากไปเรียนที่ไทยก็จะเหมือนกับไปเรียนกับต้นตำรับของจริงของแท้ของศิลปะการต่อสู้แบบมวยไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งภูเก็ตที่เด่นๆเลย สมุย กรุงเทพ เชียงใหม่ เลือกได้นะครับจากแพลตฟอร์มที่สร้างเอาไว้ตามความต้องการของชาวต่างชาตินะครับ ที่ต้องการจะมาฝึกซ้อมที่ค่ายมวยไหนของประเทศไทย ซึ่งส่วนใหญ่นะครับที่มินเคยทำคลิปเนี่ยชาวต่างชาติส่วนใหญ่จะพูดถึงภูเก็ต เพราะว่าภูเก็ตเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญเนาะของประเทศไทยเลย ก็มียิมเยอะแยะมากมายนะครับ เขามาเที่ยวเนี่ยเขาก็บางคนอาจจะมาเลือกที่จะมาซ้อมมวยไทย และเลือกสถานที่บริเวณนั้นเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วย อย่างเช่นภูเก็ตเนี่ยเหมาะเลยนะครับ ซ้อมมวยไปด้วย มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามทางธรรมชาติทางทะเลเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้คุ้มค่ากับการมาที่เมืองไทยมากนะครับ และเราเนี่ยได้จากการที่พวกเขามาเที่ยวเมืองไทย มาฝึกซ้อมมาจับจ่ายใช้สอยที่เมืองไทย ซึ่งเขามาเนี่ยไม่ได้มาแป๊บเดียวนะครับ มาเป็นเดือนๆเลย อย่างที่ผมเคยพูดไปในหลายๆคลิป บางคนอาจจะพาเพื่อนมารวมกัน แน่นอนว่าไม่ค่อยจะมีใครมาคนเดียวนะครับ เขาก็ต้องส่วนใหญ่เนี่ยมากับเพื่อน มากับกลุ่มคณะ มากับค่าย มากับครอบครัวนะครับ ส่วนทางด้านของแสนชัยนะครับที่ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากชาวสกอตเนี่ยที่เข้ามาร่วมเรียนมวยไทยในครั้งนี้นะครับ มีคนขอถ่ายรูปแล้วก็ขอลายเซ็นเพียบเลยต่อแถวยาวเหยียดเลยนะครับ เขาก็ได้เปิดเผยว่าเขาเนี่ยดีใจมากๆนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมสอนในมวยไทยในค่ายเขาเนี่ยดีใจมากนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมสอนมวยไทยในมาสเตอร์คลาสในครั้งนี้นะครับที่สกอตแลนด์เนี่ยแฟนๆมวยเนี่ยให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น ไม่แพ้ที่อังกฤษเลยนะครับที่เขาเพิ่งไปมาเนาะที่เคยนำเสนอไปทำให้รู้สึกปลาบปลื้มใจนะครับทั้งดีใจและก็ภูมิใจที่ชาวต่างชาติเนี่ยชื่นชอบมวยไทยของคนไทยมากๆ อยากให้มีโครงการดีๆแบบนี้ตลอดไป เพื่อเป็นการเผยแพร่มวยไทยไปทั่วโลก ดึงดูดให้ชาวต่างชาตินะครับเดินทางไปเรียนมวยไทยในบ้านของเราด้วย และก็นำรายได้เข้าสู่ประเทศต่อไป อย่างที่พูดไปหลายๆคลิปนะครับ <laughs> อีกแล้วนะครับ อย่างที่ผมพูดไปเนี่ยคือการที่มวยไทยโด่งดังในต่างประเทศ แล้วก็ชาวต่างชาติให้ความสนใจแบบนี้เนี่ยมันสร้างรายได้ให้กับครูมวยนะครับ ซึ่งครูมวยเนี่ยมาจากไหน ครูมวยก็มาจากนักมวย อดีตนักมวยชื่อดัง ที่เป็นแชมป์ระดับโลกนะครับ ระดับนานาชาติสากลเนี่ยก็ผันตัวมาเป็นครูมวยนะครับ นั่นแหละครับก็สร้างรายได้ให้กับเขาไปอีกทาง สร้างรายได้ให้กับโค้ชสร้างรายได้ให้กับคนที่เกี่ยวข้องในค่ายนั้นๆนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีค่ายมวยในต่างประเทศเยอะมากๆ เยอะมากจริงๆนะครับ เคยทำคลิปไปหลายครั้งมากสำหรับมวยไทยเนี่ยเยอะจริงนะครับ แล้วก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะมาเรียนใน มวยไทยที่เราเปิดโครงการนี้เนี่ยเพราะว่าเขารู้จักมวยไทยกันอยู่แล้วนะครับมวยไทยไม่ได้โด่งดังแค่ในไทยมันโด่งดังไปทั่วโลกโด่งดังไปในประเทศต่างๆของเขาเพราะว่าประเทศที่เราไปเนี่ยก็มีนักกีฬาระดับสากลระดับที่มีฝีมือไม่น้อยนะครับเขาเก่งมากนะครับพูดง่ายๆคือก็เป็นระดับแชมป์นั่นแหละครับในประเทศของเขาเนี่ยก็มาร่วมกิจกรรมนี้ด้วยเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างมวยไทยที่เป็นคนประเทศเขาแล้วก็เชื่อมกับผู้คนในท้องถิ่นในประเทศนั้นๆนะครับให้หันมาสนใจมวยไทย พูดไปก็เริ่มเหนื่อยนะครับเพราะว่าทำคลิปแนวนี้เนี่ยค่อนข้างสนุกนะครับสำหรับเวลาที่แอดมินทำคลิปของมวยไทยและเชื่อว่าผู้ฟังทุกคนเนี่ยก็สนุกไปด้วยนะครับดูจากคอมเมนต์แล้วก็ชื่นชอบกันไม่น้อยเลย อย่างที่บอกนะครับนี่สกอตแลนด์นะครับเป็นประเทศที่4ที่เราเนี่ยเดินทางไปเปิดโครงการนี้นะครับประเทศแรกคือฮ่องกงนะครับก็ได้รับความสนใจในแนวของการดูแลสุขภาพโดยการฝึกซ้อมมวยไทยและก็ต่อมาคือบราซิลและก็อังกฤษนะครับซึ่ง2ประเทศนี้นะครับบราซิลกับอังกฤษเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่เข้ามาฝึกซ้อมอย่างจริงจังนะครับเน้นไปที่เรื่องของอาชีพเป็นนักมวยอาชีพเลยนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆประเทศที่4คือสกอตแลนด์คือคลิปนี้แหละครับที่นำเสนอไป ต่อไปอีกไม่นานนะครับก็น่าจะไปที่ฝรั่งเศสนะครับสหรัฐออสเตรเลียเยอรมนีสเปนและโปรตุเกสประเทศใหญ่ๆกันทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวแอดมินจะพยายามนำเสนอเรื่องราวในประเทศต่างๆนะครับที่เราไปเปิดโครงการมวยไทยมาสเตอร์คลาสเนี่ยให้ทุกคนทุกท่านได้รับฟังกันนะครับถ้ามีคอมเมนต์ต่างชาติแอดมินก็จะหามาฝากนะครับแต่ถ้าไม่มีก็คือไม่มีนะครับ <laughs> ยังไงก็ฝากติดตามใน EP ต่อๆไปนะครับเอาละครับสำหรับ EP นี้ผมแอดมิน JA TNS นะครับก็มีเรื่องราวมาฝากเพียงเท่านี้หากใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ